สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับผักสมุนไพรที่บอกได้เลยว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเลยครับแถมยังมีคุณค่าทางโภชนาการที่ถือว่าสูงผักชนิดนี้หลายคนแค่เห็นในคลิปนี้ก็อาจจะรู้แล้วหรืออาจจะมีติดสวนไว้แล้วนะครับนี่คือผักชีล้อมหรือผักชีน้ำครับชื่อท้องถิ่นต่างๆก็มีเรียกแตกต่างกันอย่างเช่นผักอันอันผักหนองช้างผักอันผักอันอ้อผักผันอ้อจี้อ้อหรือชื่อจีนก็มีอย่างเช่นจุ้ยคึงไฉ่ประมาณนี้นะครับหรือถ้าท้องถิ่นไหนมีชื่อเรียกแตกต่างจากนี้ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผักชีล้อมที่เห็นเนี่ยผมแยกมาปลูกจากเพื่อนบ้านนะครับปลูกได้ระยะหนึ่งเอาปลูกแซมกับดงผักแว่นเลยอันนี้เป็นพืชที่ชอบน้ำนะเป็นพืชอวบน้ำครับลำต้นสูงประมาณยี่สิบเซนติเมตรรสชาติมันจะเหมือนกับผักขึ้นช่ายเลยอร่อยครับจะออกขมนิดๆแต่ไม่ถึงกับขมมากลักษณะใบเนี่ยจะเป็นแบบที่เห็นเลยก็คือเป็นแบบแขนงคล้ายขนนกแตกออกจากลำต้นสลับกันซ้ายขวานะครับ ขอบใบจะหยักนิดนึงปลายใบแหลมครับนิยมขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดเป็นผักสมุนไพรที่ปลูกง่ายครับผักชีล้อมเนี่ยจะมีรสเผ็ดขมเล็กน้อยแถมยังมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวทำให้เจริญอาหารซึ่งคุณค่าทางโภชนาการของผักชีล้อมหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยมันจะมีโปรตีนมากถึง สิบห้าจุดแปดศูนย์ กรัมครับแถมยังมีคาร์โบไฮเดรต ห้าสิบสองจุดสองเก้า กรัมและยังมีเส้นใยอีก สามสิบเก้าจุดแปดศูนย์ กรัมครับแถมยังเป็นผักที่มีไขมันต่ำมีเบต้าแคโรทีนมีวิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี หก บี ยี่สิบเอ็ด และวิตามิน อี อีกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับในผักชีล้อมเนี่ยยังมีทั้งแคลเซียมและเหล็กนี่คือข้อมูลทางด้านโภชนาการนะครับส่วนประโยชน์หรือคุณค่าทางสมุนไพรเนี่ยอันที่จริงมีเยอะเลยแต่ผมสรุปมาให้แปดอย่างดังนี้ครับหนึ่งละช่วยบำรุงปอดครับสองช่วยบำรุงหัวใจสามบำรุงเลือดสี่คือช่วยขับเสมหะแก้อาการหอบหืดแก้ไอแก้เจ็บคออันนี้เขาจะกินทั้งต้นก็คือทุกส่วนนั่นแหละเป็นสมุนไพรเป็นยาดีทั้งหมดเลยนะครับอย่างที่ห้าก็คือช่วยดับพิษในร่างกายหกก็คือช่วยบำรุงธาตุเจ็ดช่วยขับลมในกระเพาะอาหารขับลมในลำไส้บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อครับสรรพคุณอย่างที่แปดก็คือแก้ลมวิงเวียนซึ่งผักชีล้อมเนี่ยจะเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์อุ่นจึงช่วยขจัดความเย็นในร่างกายช่วยปรับสมดุลของพลังลมปราณในร่างกายของเราได้นะครับเรื่องนี้คนจีนจะรู้ดีอันนี้ผมแยกต้นมานะครับปลูกติดสวนไว้เพื่อจะเอาไว้ขยายต่อเอาไว้กินด้วยแต่ถึงอย่างไรเขาก็มีคำเตือนอยู่นะครับ ควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสมเพราะว่าหากเรารับประทานมากเกินไปเนี่ยอาจเกิดการระคายเคืองสำหรับคนที่แพ้นะครับแต่ผมเนี่ยยังไม่เคยแพ้อันนี้ก็คือข้อควรระวังสำหรับคนที่อาจจะกินแล้วแพ้นะครับทำให้เกิดการระคายเคืองเกิดผดผื่นขึ้นได้และต้องบอกไว้ก่อนว่ามันคนละอย่างกับผักชีลาวนะครับผักชีใบเล็กๆเนี่ยคนละอย่างกันเลยผักชีล้อมต่างหากรสชาติก็แตกต่างกันอยู่นะก็ ลองหามาติดสวนดูนะครับ เป็นผักสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็ปลูกง่ายมาก แค่แยกต้นมาปลูก รอเมล็ดแก่ เราก็หว่านขยายต่อได้นะครับ ปลูกในกระถางก็ได้ แต่จะชอบพื้นที่ชุ่มน้ำนิดนึงนะครับ ถ้าใครปลูกในกระถางก็หมั่นรดน้ำก็จะเจริญเติบโตได้ดี ก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังครับ ข้อมูลสุขภาพดีๆ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับ